สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ บ้านของแอดชัยนะคะ โอ้นี่นะคะ ลุง มาถึงเรียบร้อยแล้ว รถลุงก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปชมนะคะว่านะคะมี ทำอะไรได้บ้างเนาะ โอ้ สวยนะคะ สวยมีคลองมีโอ้ข้าวก็สวย
เรามาวันโกนเราไม่ได้ลง
นี่นะคะ สาวมนก็ปลูกดอกไม้ปลูก
อือหือ
สวยๆนะคะ
ขำๆขำๆผมทำคอนเทนต์กัน
โอ้มีต้นทุเรียนด้วยนะคะ
แหม
ยาชีใส่แม็กตลอดรถ
มะพร้าวนะคะ
โอ้ นี่
โอ้
โอ้
ผลงาน พี่ชัยคนเดียวเหรอหรือว่าสาวมนด้วยเนี่ย
อืม ว่าจะเป็นผลงานของแอดชัยนะ
สาวมน
สาวมนโอ้สาวมนชอบดอกไม้
ถ้าปลูกที่ไหนไม่เห็นคลิปสาวมนปลูกเลย
เหรอ
อันนี้ก็พูดให้คนอื่นเขา
เออ
โอ้ยไม่ได้มาดูเขาเลยว่าใครปลูก
โอ้แอดชัยปลูก
ค่อยเห็นแต่ชัยชาแนลเนี่ยเป็นคนขุดนะ
ชัยขุดก็สาวมนปลูก
สาวมนปลูก
อ๋อ
จ้าสามีภรรยาร่วมด้วยช่วยกัน
โอ้ตะไคร้หอมก็มีนู่นเนี่ย
คู่ชีวิตโอ้แต่เขาปลูกต้นไม้ขึ้นนะลุงนะ ดูดิ
โอ้ตะไคร้
สวยงาม ต้นทุเรียนก็หลายต้นเลยนะ
ปลูกอันนี้แล้วเนาะคุณนายตื่นสาย
ลุงหลังคานี่ดีป่ะ
ผักชะอมก็มีเด้อ FC นี่ผักชะอมสาวมน
กันร้อนป่ะ
ผักใบแมงลักผักอีตูบ้านเฮานี่แล้ว
ที่ไปดูนวัตกรรมใหม่ของ SCG อ่ะ เขาจะทำคล้ายๆเม็ดทรายอ่ะ เม็ดทรายแบบปลูกข้างบน
เออ
เม็ดเทนชีสอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยเม็ดทรายอยู่ข้างบน
อืม
มันเป็นกันความร้อนตัวใหม่วัสดุใหม่ที่เขาทำอ่ะ
อ่า
ที่เมื่อก่อนเขาทำพวกใยแก้วอยู่ข้างล่างเม็ดเทนชีสอยู่ข้างบนใยแก้วอยู่ข้างล่างเหมือนผมทำหลังคาน่ะ อันนั้นอายุการใช้งานมันสั้น
อ๋อ
พอมันเจอความร้อนกาวที่เขาเคลือบแบบมันลอก
ลอก ลอก
มันย้วยไหม
ย้วยลงมาตามโรงงาน
พี่เห็นศูนย์โตโยต้ามุกดาหารไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วมันย้วยลงมา
ทำได้กี่ปีเองน่ะมันย้วยแล้วเพราะมันเป็นแผ่นขนาดใหญ่ที่มันนั่นน่ะ
อืม
ผมมองไปเฮ้ยทำไม ศูนย์เพิ่งเปิดทำไมมันย้วยแล้วเพราะว่าคุณภาพของชิ้นงานน่ะ
มันย้วย
มันสู้แดดเมืองไทยไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวทำร้อน
เขาก็เลยมาทำแบบใหม่ไงอย่างของ SCG เขาทำใหม่ เขาเอาเมทัลชีทอยู่ล่าง
อืม
เมทัลชีทอยู่ล่างแล้วเขาไปเคลือบข้างบน
ครับ
เพราะตัวเนี้ยที่เขาเคลือบเพราะอะไรมันทนแดดทนฝนแต่อายุการใช้งานมัน จะยาวขึ้น
ยาวขึ้นเนี่ย
แต่มันมีโอกาสลอกเขาบอกอยู่ว่ามีโอกาสที่จะหลุด
ไอ้ดูหน้าที่เลย
กับ PU โฟม
เออ
มันหนาปึ๊กก็เพราะเขายิง
ยิง
อันนี้มันเป็นแผ่นอัด PU โฟม
แผ่น RPU โฟม
ครับ
พวกอินนี่มันจะทนไหม
ไม่รู้ก็พี่ชัยบอก
ลุง
อยู่ระยองแกก็ทำอย่างนี้แกบอก
ที่ร้านร่วงแล้วนะ ลุงที่ร้านร่วงแล้วนะ
ฮะ
อันนั้นผนังพี่
เออ
อันนั้นผนังแนวตรง
มัน
ผนังแนวตรงที่เป็น PU โฟมอ่ะมันไม่ได้ปะทะแดด
ครับ
เนี่ย พี่มองเหมือนห้องน้ำเนี่ย พี่ทำ PU โฟมปะผนังใช่ไหม
นะฮะ
มันไม่ได้ปะทะแดดนะพี่ มันไม่โดนแดดอันนี้เป็นหลังคา
อืม
หลังคามันจะโดนแดดตลอดที่มีแดดออก ตลอดเวลาที่มีแดดออก จะร้อนหรือหนาวอะไรก็แดดออกมันก็จะต้องปะทะความร้อนอยู่ตลอดเวลา
เหยียบเดียว
มันก็ลองดูเพราะว่าอะไรที่เราไม่เคยทำอะไรที่เราไม่เคยสัมผัสอ่ะถ้าเราลองดูแล้วมันก็ไม่ใช่
มาแล้วนะคะ
ผมคุยกับคุณยูแล้วสิถ้าทำบ้านจะให้ทุกคนไปทำให้สิ
ปัญหาครับ ถ้าอย่างนี้นี่เนี่ยไหมพี่เอา
นี่
นี่นคร
เดี๋ยว
ต่อลง
เรามาคุยอย่างนี้อันนี้เราไม่เกี่ยวกับช่างนะ
ต่อลงเลย จะเอาผู้รับเหมารายแรกนี่
ค่ะ
อันนี้เราไม่เกี่ยวกับช่างช่างเขาทำงานของไป
ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ย ขึ้นได้ใช่ไหมครับช่างเนี่ยขึ้นได้ใช่ไหมครับตอนนี้ ครับ เนี่ย การปาด PU โฟมใช่ป่ะ เนี่ยคือทำเหล็กแปรเนี่ยถ้าเราจะแปะแผ่น PU โฟมเราต้องใช้คัตเตอร์ปาด
ครับ
เพื่อยิงแปะ PU โฟมลงไปในร่องมันเนี่ย
อืม
อื ม
เพื่อยิงน็อตยิงน็อตยิงน็อตเนี่ย
ค่ะ
อืม
ชิ้นงานที่เป็นแผ่นเดียว PU โฟมที่เป็นแผ่นเดียวมันจะโดนปาดออกมันก็จะเหลือเหมือนกับ ช่องว่างอยู่ตรงนี้หน่อยนึง
อืม
ทีนี้มันปะทะความร้อนอยู่ตลอดเวลาเราไม่รู้หรอกกาวที่ ยิง PU โฟมน่ะมันจะเกาะแน่นกี่ปีพูดถึงว่าปีเดียว2
อืม
ปีมันไม่มีปัญหาหรอก
อืม
อืมค่ะ
แต่ถ้านานๆไปอ่ะ
แล้วนานไปมันจะ
มันเหมือนกับพวก ผนังใยแก้วอ่ะ
ครับ
มันมีโอกาสที่จะหลุดรอดอาจจะ5 ปี 10 ปีก็ว่าไป
อืม
อันนี้เป็นแค่การวิเคราะห์
ครับ
อ่านะคะ
ใช่ครับจะทำ
ค่ะ
การวิเคราะห์ชิ้นงานมาเฉย
การวิเคราะห์ชิ้นงาน
โกดัง
ๆก็เหมือนแผ่นนี่อ่ะ
จะโกดังที่อวยพรจะเอาลงมาทำเนี่ย
แผ่น
ก็เหมือนแผ่นซีเมนต์บอร์ดเนี่ยซีเมนต์บอร์ดเนี่ยที่เขาเอามาทำแทน พื้นได้เอามาพื้นได้เนี่ย
ครับ
มันต้องอยู่ในร่มนะ
อืม
อยู่ในห้องนอนที่ไม่โดนฝนแต่ถ้า
อืม
ค่ะ
เป็นเทเลตที่ยื่นออกมาแบบนี้
ค่ะ
อืม
ถ้าโดนฝนประจำถ้าเราถักเหล็กนี้ไม่แน่นหนาพอมันจะหัก
หัก
เหมือนร้านกาแฟกอกๆอ่ะ
อืม
อ่า
อืม
มันอ่อนออกมา
โอ
พอมันโดน้ฝนพวกเราขึ้นไปไลฟ์สดกันเหยียบ
ยวบยุบ
ยุบ
โบ๊ะ
ยวบ
เลย
เลยนะ
ยุบยวบเลยอ่ะ
ยุบเลย
ก็อีกบ้านต้นฮักอีกหลังหนึ่งเห็นป่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
บ้านต้นฮักนะก็ใช้12 มิลอันนี้20 มิลนะ
นี่20 มิล
บ้านต้นฮักใช้16 มิลมั้ง16 มิลช่างตั้มทำให้น่ะ
อืม
แต่ก็ถักเหล็กนี่ห่างไปไง
อืม
ไปเหยียบโบ๊ะลงเลย
นะครับพี่น้องครับ
แล้วเป็นดาดฟ้าด้วย
อืม
มาแล้วครับจ้าผมเติมพลังให้ลุงก่อนนะพี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
มาไวใช่ไหม
กำลังเดือด
โหหน้างาน FC
กำลังดูแต่เช้าดิ
คนเดือดแต่เช้าเลยนะคะ
โอ้โหเติมพลังเติมพลัง
โอ้มาแล้วเติมพลังนะคะ
นี่นะคะใครบ้างจ่าเอ็มลุงจิมนะคะลุงจิมก็มาแล้วนะคะ
กาแฟ เติมพลังแล้ว เติมพลังนะคะ หลังจากมีคนเดือดแต่เช้านะคะ
โอ้ยขอบคุณครับ
ค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับล่าท้า
สองป่องมาเลย
ผมบอกพี่พีอะไร
ของเขียว
ไม่มีครับ
อ่า
มีร้านเดียวเรา
เบอร์
ก็เลือกไม่ได้
ลุงบอกกระป๋องเขียวจะ
กูรอดกูรอด
ครับ
ได้
แล้ว
รอดแล้ว
กระป๋องแดง
แต่ว่าผมรู้อยู่ลุงกินสีเขียวแต่
เอาไปให้ช่างหน่อยทีมงานให้ช่างหน่อย
จ้ะ
นี่นะคะ ก็ได้แจกทีมงานช่างนะคะ
นะครับ
ก็จะเอ็มร้อยหรือกาแฟ
นี่นะคะ
เอาเอ็มร้อยเอาอะไรครับ
บอสใหญ่ใจสปอร์ตนะคะ
เอาอะไรครับเอาอะไร
เอากาแฟหรือเอ็มร้อยครับ
คืออย่างญี่ปุ่น เอาเอาดีนะครับอ่ะ
สินค้าพี
เลยอะไร
ผมขอคาราบาวนะ
เอาไป
นี่นะคะ
เดี๋ยวเอาอะไร
ไม่ใหญ่นะตัวเล็กนะคะ
ลงเอาสองป่องเลย
เป็นบรรยากาศที่เนาะ
คุณแม่นะ
โอ้แดดจ้ามากเลยนะคะนี่แหละลุงถึงอยากจะมาทำแต่เช้าเนาะนี่สาวมนก็มีทุกอย่างนะคะ
แต่อยู่นะครับ
โอ้ไม้เยอะแยะก็มี
แต่
อันนี้ก็จะเป็น โหระพา
สูตรเข้มข้นไม่เหมือนใคร
โหระพาเขาสวย โอ้
นี่เจ้าของบ้านไม่มากันเนี่ย
ดอกแก้วหรือว่า
เขาเรียกอะไรนะ
โมกพวงบ้อหรือว่าดอกแก้ว
ลุงพลที่เรามีโฆษณานะเข้ม
เข้มไม่เหมือนใคร
เข้มไม่เหมือนใครอ่ะ
ดอกแก้วนะครับปลูกไว้โอ้ยมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ นั่งแล้วลุง
ครับผมคน
เอาหมอนมา
นั่งรอทำงาน <laughs> โอ้ย
เอาหมอนมา
กินกาแฟให้เอาหมอนมาแล้วทำงานแบบ
เดี๋ยวจะย้อน
ฮะ
เด็กมาหาปลา
หาปลาไหนอ่ะ ไปตกเบ็ดทุ่งนาเขานี่บ่
ครับ
ไอ้นี่มันเขายังไม่ปลามาปล่อยเลยครับเพิ่งขุด
โอ้หลายลุงมันว่าหลายแบบปล่อย
ลงคืนลงไปดูอาทิตย์ผมแกล้งไม่ค่อย เจ็บช็อกเมื่อคืน
นี่นะคะตอนนี้ก็มี
แอบไปเขากำลังเดินข้างหลังกันพายไปดูข้างหลังมาดูต้นไม้ต้นเก่า
อะไรเนาะ โอ้ผัก หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
มีต้นเทศ
มีมะระก็มี
ชิดกับต้นอ้อแอบอยู่ต้นไม้
สำหรับคลิปนี้ก็
แม่โอ้โหแทบช็อกแล้วเต็ม
ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ปากแปร